สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ โอ้วันนี้ก็จะยกลูกตู้ขึ้นคืนค่ะ ฝนก็ตกค่ะโอ้ตอนแรกฝนยังไม่ตกค่ะ พอติดตาม เขามาให้ยก ลูกตู้ขึ้นปุ๊บฝนมาคืนนะ ยอมกับฝนเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องถอยออกไปจากที่นั่นนะ ทางก็แฉะค่ะ เลย เบาะหนูก็ถอดลงมาค่ะ <laughs> ไปเลยไปเลย โอ้โห <laughs> จุ่มขี้โคลนนะคิว <laughs> ชุดนี้ก็เปลี่ยน หนามกับเปลี่ยนลูกปืนค่ะ ลูกปืนนี้ก็ใส่เป็น NTN ลุงแกให้ใส่เป็น NTN ทั้งสองข้างนะคะ ติด ลูกน้ำ ติดลูกน้ำค่ะเมื่อกี้ ลูกชิ้น เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้ติดลูกน้ำอยู่ตัวเดียวค่ะ ไม่ลงค่ะ ก็เลยต้องถอดออกค่ะ แล้วก็ ใส่ เลยไปเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้ เดี๋ยวหนูก็จะเริ่มไล่เก็บสีแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้ที่ว่ามันอ่อนนะคะ ก็เลยอันนี้เลยทำใหม่ เสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวหนูจะเก็บสีค่ะ แต่พอดีปั๊มลมมันน็อกก่อนค่ะ ตอนนี้เอาไป ให้ช่างเขาเช็คให้อยู่ค่ะ เปียะ <laughs> ส่วน บางโคลนนี่ก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแค่ใส่ค่ะ ยกใส่ โอ้ย รถติดค่ะ โอ้ รถเฮียบติดค่ะ เดี๋ยวจะเอารถเกี่ยวคันนี้ดึงเอาค่ะ ฝนมันตกทุกวันเกินเข้าไปค่ะ แล้วทีนี้ ทางมันเลยแฉะนะคะ บางวันก็รถกระบะติดก็มีค่ะมา ขนาดเอาเทรลเลอร์วันที่เอาเทรลเลอร์ออกไปดึงรถแก๊สรถเทรลเลอร์ก็ติดค่ะ อันนี้ก็เป็นรถคันนี้มั้งค่ะ ติด โอ้ อันนี้มันเป็นไอติดมันเป็นรอยเก่าเมื่อเช้าค่ะ ที่ว่าปู่แกขับรถกระบะมาแล้วมันติดตรงนี้ค่ะ แล้วมันเป็นรอยเก่า มันอย่างนี้แหละมันไม่หลบหรอก มันไม่ได้ยิน ฝนนี่คือตกทุกวันเกินค่ะ คือ รถก็มีแต่ติด นี่ค่ะ ดินคือดินมันจะประมาณนี้เลยค่ะ คือฝนมันตกทุกวันคือตกไม่มีหยุดเลยนะคะ ตรงนั้นเมื่อเช้ารถก็ติดตรงนั้นค่ะ รถกระบะติดตรงนั้น ตรงข้างหน้าทางเข้านี่ ก็ติดค่ะ สายันพาไปซื้อของมาเมื่อกี้ก็รถก็ติดข้างหน้าค่ะ คือดิน มันไม่ มันแฉะไปหมดนะคะ หมดค่ะ อันนี้ก็เทรลเลอร์มีแต่รอยติดทั้งนั้นเลยค่ะ สลับกันไปทั้งเทรลเลอร์ทั้งรถกระบะค่ะ ติดเกือบทุกวันค่ะ คันนี้ก็จะเป็นรถของเพื่อนสายันค่ะ อันนี้ก็เอามาเช็คค่ะ คันนี้ก็เอาเข้าต่อตูดกันเลยค่ะ <laughs> คือช่วงนี้ฝนตกค่ะ คือถ้าไม่เอาจอดในร่มนี้ก็คือทำงานไม่ได้ค่ะ
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กระดิ่ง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 อี สิ่งมันเลี้ยวง่ายมันก็เลยสิ่งมันเลี้ยวง่ายเลี้ยวปี๊ดปี๊ด
อืม
เมื่อนี้มาทำไมมันนะ
นี่นะ
เลี้ยวปี๊ด
อืม นู่
อ๋อก็เรียกร้องขาน
ร้องตามเนาะเสียงทูบูเหมือนกันเนาะ <laughs> โอ้บอ
บอเองอ่ะ
บอกงัวอยากกินหญ้าแล้ว ทำไมต้องสะบัดด้วยครับ
<laughs> อ่ะคันนี้ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้างเช็คลูกปืน เช็คลูกปืนโซ่คอ
แล้วก็อะไรอีกจ๊ะ
ท่อมันทะลุ
อ๋อ ปะ
ปะท่อดูเกลียวเย้ ท่อดูเกลียว
อย่าพึ่ง วัวกับวัว
ใส่บางโคลน
ดูกระร้องตามวัวอยู่
ใส่บางโคลน ใส่บางโคลน
อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้หนา3 มิล เลทหนา3 มิลเลยบางโคลนบางโคลนขนุนนะ
<laughs>
กูก็ลืมมึง ก็ ตอนนี้สเปคก็ปั๊ม22ไดกิน22เครื่องก็ อะไร ตัวนี้มีรหัสไหมให้ดูแบบชัวร์ไปเลย
ชัวร์ๆเลยละ
รหัสคือตรงไหนนะรหัสตัวนี้
อ๋อจะไปรู้ไหมล่ะทีนี้
หารหัสไม่เจอ
ข้างหลังหรือเปล่า
โอ H O 7 C
เมื่อเช้าเขาบอก7อะไรวะ
7 C H O 7 C
เมื่อเช้าบอก7ดีหรือเปล่า
7 C H O 7 C ตัวเดินก็10
เดิน10เลี้ยวง่าย
จะมาย้าย
ย้ายพัดลม
พัดลมด้วยแล้วก็เปลี่ยนลูกปืน แล้วก็ลูกปืน เราปั๊ม
จ้า
เช็คสายไฮดรอลิก
แป๊บนึงค่ะ
เช็คซ้ายไฮโดรลิก
แค่นี้เนาะ ประมาณนี้
เปลี่ยนสายพานปั๊มด้วย ก็จะประมาณนี้ถ้าคันนี้จะใส่มอเตอร์ไดกินนะวิ่งจะนับนะวิ่งกัน วิ่งดีแต่มันจะเลี้ยวหนักกว่านี้ แล้วก็เปลี่ยนซีลก็บอก ประมาณนี้แหละ แต่คันนี้โซ่ใหม่ลูกเริ่มใหม่ โซ่ใหม่แล้วเริ่มใหม่ เจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ก็ได้ถอยเข้ามาแล้วพอดีเลยตรงนี้นะช่วงตรงนี้พอดี ไฟก็พอดีก็
ถ้าไม่จอดในร่มก็ทำงานไม่ได้เนาะ ฝนตก
ก็ทางนี้ก็เหลือเอาไว้ทำนู่นทำนี่
ตลอด
ก็จะประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ <coughs> อะไร
พาไปดูรถติด
บังเอิญนะได้ดูรถติด
<laughs>
ก็ได้ คุยเรื่องซ่อมเรื่องอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกด ไลค์กดแชร์ ให้ทีมงานด้วย <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ